ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราไปอยู่กับเกม Stardew Valley ใน EP ที่ 8 ท่านผู้ชมนะ เรามาเริ่มฤดูกาลใหม่ท่านผู้ชมนะ คือฤดูกาลซัมเมอร์หรือแปลไทยก็คือฤดูกาล หน้าร้อนท่านผู้ชมนะ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลใหม่เนาะ โอเค หน้าร้อนนี่ก็จะมีของปลูกอีกมากมายท่านผู้ชมนะ โอเค ผมขอ อะไรนะกำจัดวัชพืชที่แห้งตายก่อนท่านผู้ชมนะ คือถ้าเปลี่ยนฤดูเนี่ยวัชพืชที่มันอยู่ไม่ได้ก็จะตายใช่ไหมจะเป็นวัชพืชนี่เนาะ อันนี้มันยังอยู่นะ โอเค เป็นผลไม้ในตำนานเนาะ โอเค ไป ผมว่า ไปในเมืองมาซื้อเมล็ดก่อนนะผู้ชมนะ ลืมไปผมได้ทำการอัพ ขวานเป็น copper นะ แต่ pickaxe ยังไม่ได้อัพเลยนะ ก็พอดีลืมนะผู้ชมนะ ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเนาะ โอเค วันนี้ก็จะไปอัพดีกว่านะเดี๋ยวดูก่อนไปในเมืองก่อนปะเราไปซื้อ อะไรกินซื้ออะไรกินวะซื้อ เมล็ดท่านผู้ชมนะ ขุดตรงนี้ด้วย ต้องการนี้ท่านผู้ชมนะเพื่อไปทำยุ้งฉางเนาะนี่ผลผลิต ไม่ใช่ผลผลิตสิมันเป็นของป่าในฤดูร้อนท่านผู้ชมนะ มีองุ่นด้วยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคฤดูกาลใหม่ เป็นฤดูกาลที่ดีมากท่านผู้ชมนะฤดูร้อนเนี่ย summer โอเคเพลงก็ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ตอนนี้ 9:20นี่ท่านผู้ชมฤดูร้อนนะปีที่1ถ้าครบรอบ4ฤดูก็จะเป็น2ปีท่านผู้ชมนะประมาณนั้น อันนี้ เทศกาลไม่รู้อันนี้เทศกาลดู อันนี้น่าจะเทศกาลไม่รู้เดี๋ยวถึงเดี๋ยวก็รู้เองนะผู้ชมนะ เมล็ดพันธุ์สำหรับฤดูร้อนวางจำหน่ายแล้ว นี่เลยท่านผู้ชมนะ มีพริก มีบลูเบอร์รี่ แล้วก็หัวบรีสหัวอะไรนะไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ชมเมล็ดเยอะมากมีทันตะวันด้วย ซื้อไปปลูกเมล็ดเมลอน800สัก5เมล็ดมั้งปลูก5เมล็ดเพราะ เงินก็ไม่มีชมนะ โอ้5เมล็ด อันนี้เป็นต้นไม้ที่เมล็ดบลูเบอร์รี่ปลูกในฤดูร้อนในเวลา33วันก็จะโตแล้วก็เกี่ยวยังให้ผลผลิตต่อเนื่องโอเค ซื้อสัก10 20ต้นเลยอะ เป็นไรผมเงินหาได้ไหมนะ หาได้จากผลผลิตพวกนี้เนาะ เมล็ด ข้าวสาลี่เหรอข้าวสาลี่ซื้อสัก เดี๋ยวขอเลือกเมล็ดก่อนนะผู้ชมนะเดี๋ยวผมขอตัดเนาะ โอเคท่านผู้ชมผมซื้อเมล็ดมาเท่านี้ก็พอเนาะตังก็ไม่มีอะช่วงเนี้ย เดี๋ยวเอาไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะฉันได้ของมาตุนไว้ที่ร้านฉันอีกเพียบเลยล่ะ BR มีแต่ของดีๆขายเต็มไปหมดเลย ใช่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  ประมาณนั้นมาเด้ฉันรักสัตว์นะเจ้าหนุ่ม CHAMP cvz ถ้าเธอปฏิบัติกับสัตว์ของเธอดีแล้วก็ฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แน่นอนโอเคครับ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 โอ้ยผมขอไปปลูกเอ้ยใช่ใช่ลืมไปหาลูกสาวเขานะไปหาลูกสาวเขา สวัสดีเอาไปเกียวไปเกียวอยู่ไหนจ๋าไปเกียวจ๋าอยู่ไหนอะ เอาไปเกียวจ๋าหายอะ อ๋ออยู่นี่ไง ดูร้อนอีกแล้วเหรอแย่จังไม่ชอบเลยอ๋อไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ ปะ เราไม่มีอะไรให้เธอเนาะช่วงนี้ ให้ของขวัญได้หรือเปล่าให้ของขวัญไอบิเกียวให้ได้แล้วโอเค เดี๋ยวก็ซื้ออะไรให้เธอเนาะ โอเคปะ กลับบ้านไปปลูก <coughs> กลับบ้านไปปลูก พืชพันธุ์ของเราดีกว่านะผู้ชมนะผมได้มาแค่นี้ก็พอเนาะเดี๋ยวถ้าเรามีเงินเราค่อยซื้อมาตุนเยอะๆนะ เป็นรายวันแรกเองฤดูกาลใหม่ เดี๋ยวก็จะเอาของไปหยอดกระปุกนะ ฤดูกาลใหม่สำหรับเล้าไก่นี่ยังไม่ได้สร้างนะผู้ชมนะรออีกหน่อยนะอุปกรณ์ยังไม่ครบเลยอ่ะ ประมาณนั้นแหละ <coughs> โอเค ขอกำจัดแปลงทิ้งก่อน แค่นี้ก็พอผู้ชมนะ เอามาวางเนาะ <coughs> อันนี้ปลูก เมลอนเมลอน1 2 3 4 5 <coughs> เอา ทำอะไรนะ ทำปุ๋ยที่มันเป็นดาวด้วยผู้ชมนะคือให้ผลผลิตที่ดีแหละ เนี่ย1 2 3 4 5ปึ๊บปึ๊บ <coughs> ปึ๊บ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  เดี๋ยวจะเอาหุ่นและกาวางไว้ตรงนี้ผู้ชมนะ โอเค ฤดูกาลมาเราต้องจัดตารางให้ดีผู้ชมนะปึ๊บอย่างนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะปูเป็นระเบียบท่านผู้ชมนะให้มันสวยงาม น้ำทีเดียวท่านผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวผมขอมาซื้อเมลอน1เมล็ดก่อนนะเดี๋ยวค่อยมารดน้ำทีเดียวท่านผู้ชมนะ บีแอร์อย่าเพิ่งปิดร้านบีแอร์ บีแอร์อย่าเพิ่งปิดร้าน4 โมงแล้วโอ้ my god ไม่ พี่แอร์มึงอย่าลืมมึงอย่าเพิ่งปิดร้านนะพี่แอร์ มึงอย่าเพิ่งปิดร้านนะพี่แอร์พี่แอร์อย่าเพิ่งปิดร้านนะพี่แอร์พี่แอร์ขอละขอละ โอ้ยอย่าเพิ่งปิดร้านโอเคแล้วไป โอเค10เมล็ดพอดีอ่ะไป อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย ไป มีอะไรนะมา part นี้ก็ปลูกพืชรัวๆผู้ชมนะ เริ่มฤดูกาลใหม่ทันทีเราก็ต้องปลูกพืชใหม่เนาะโอเค โอเคมาแล้วพืชจ๋า อันนี้10เมล็ด10เมล็ดปลูกตรง ไหนดี เอาตรงนี้แล้วกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเราไปทำปุ๋ย ที่ทำให้พืชผลหนึ่ง ถ้ามันดื่มอ่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคปะหวาน โอเค ใส่เลย โอเคตอนนี้แปลงก็เป็นระเบียบขึ้นมากละ รดน้ำครับรดน้ำ รดน้ำรดน้ำก่อน โอเคเรามาชมนะ ตอนนี้ก็ต้องรอให้พืชผลเราโตเนาะ โอเค เหนื่อยมาทั้งวันละ เดี๋ยวขอเอาของไปหยอดก่อนนะผู้ชมนะ ใช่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  โกดังตู้ปลาโอเค เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อนแล้วเรามีของอะไรที่เราไม่ต้องหยอดบ้างโอเค เรามีหอยอยู่นี่นะเอาหอยไปหยอดด้วย ปึ๊บอันนี้ นี่เก็บไว้ในกล่องโอเค โอเคปะ เอานี้ไปใส่ในการชมนะ ให้จูนิมอสเอาติด โอเคปะ ไปกันไปกันเดี๋ยว เอาไปให้ยูนิมอสเสร็จเราก็จะหลับแล้วผู้ชมนะ สวัสดี โอเคเอามาให้อ่ะ โอเคอีก5ชิ้น อีก5ชิ้นเอาอะไรดี เอาอันนี้อันนี้อันนี้ น่าจะมีอยู่แถวๆอะไรนะ ชายหาดเนาะโอเค พืชผลอย่างนั้นเหรออันนี้แปรรูป ฤดูไม้ร่วงฤดูร้อน อันนี้ผลผลิตที่ดีอ๋อโอเคจะเก็บไว้แล้วกันนะ เมลอน ไป เดี๋ยวดูข้างล่างสิ คือมันมีหลายอย่างนะท่านผู้ชมเนาะ ไหนว่าฤดูร้อนฤดูนี้ฤดูหนาวนี่ไงฤดูร้อน summer map ขาดอันนี้นะ โอเค ไม่ใช่ดูไม้ร่วง โอเค ไป กลับบ้านกันดีกว่า กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวตื่นเช้ามาเราเอา pickaxe ไปให้ช่างตีเหล็กตีนะไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร ผมว่าเราทำยุ้งฉางเลยนะท่านผู้ชมนะทำได้ละ7 อันมาต้องการแค่5 อันท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเสียงอะไรอะ ลึกลับนะเมืองเนี่ยมีบ่มนะเมืองเนี่ยป้ารับ รับ โอเค เอ้ยตื่นเช้ามาไม่มีอะไรขาย ดูสิ แดดสดใส ว้านี่ไงเริ่มโตแล้ว ตื่นเช้ามา ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพืชมันโตเร็ว <laughs> เรื่องก็ดีละ มารดน้ำเดี๋ยวเราไปให้อะไรนะ โรบินมาทำยุ้งฉางให้เราท่านผู้ชมนะ อันนี้ข้าวสาลีเรา อันนี้ผมใส่ปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตเนาะมันก็เลยโตเลยไม่พิเศษนี่ไงเริ่มโตแล้วนี่ไง โตแล้วลูกพ่อเดี๋ยวการต้องการเมล็ดมันเนาะ ได้ผลผลิตดีมากท่านผู้ชมนะโยโย่ให้น้ำมา โอเค เก็บ ป่ะ ยุ้งฉางมันต้องใช้ copper แล้วก็ใช้อันนี้5นะผู้ชมนะ แล้วก็หินหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ฮะผมว่าเอาทั้งไม้ทั้งหินไปดีกว่า ไม้ ไม้หินนะ เดี๋ยวเผา copper ทิ้งไว้ copper ก็ล่ำลอยหล่อละ เดี๋ยวน้องเราจะไปเผามาเยอะๆนะผู้ชมนะจะลงเหมืองหาของอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังลงมาถึงชั้น เราลงไปถึงชั้นที่30อยู่นะไปถึงชั้น40เลยหรือ35วะจำไม่ได้ องุ่น โอเคปะ ขุดอย่างนี้ด้วยใช่นะนี่ก็จะได้ของนะ คุณเจอหนังสือที่หายไปห้องสมุดขนาดกว้าง ได้เพิ่มอยู่ละ เอามาทำไม โอเค โอ้น่ารักเปิดพัดลมด้วยฮะ ไป อ้าว โรบิน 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 มึงนอนอยู่เหรอโอ้โหอะไร <laughs> อะไรเนี่ยโคตรขี้เซาเลย ไม่เข้าใจมันกันเก็บของปลาเล่นแล้วกันนะ รอโรบินนะชมจังหวะนี้รอโรบินนะ อย่างเดียวผู้ชมนะ แม่งยังนอนอยู่เลยอ่ะโอ้โห โคตรจะขี้เกียจไปไหนเนี่ยเราเนี่ยฮะ รอก่อนนะรอก่อนรอก่อนรอก่อนโรบินโรบิน โรบิน มึงตื่นได้แล้วเฮ้ยลูกค้ามาแล้วเนี่ย โรบินเอาหายไปแล้ว เอาหายไปจังซีแล้ว หายไปไหนแล้วแซมกำลังตื่น เซบาสเตียนไม่แซม เดี๋ยวผู้ชมผมเห็นโรบินอยู่ที่นอนอยู่นะตอนนี้หายไปไหนละเอาอีเหี้ย ผีหลอกกูหรือเปล่าวะ ว้าฮ่าฮ่า อีเวน อ่ะ งั้นไปอัพ pickaxe ก่อนนะผู้ชมนะ โรบินเอ้ยอะไรของหล่อนเนี่ย อะไรของหล่อนวะเนี่ยอยู่ดีก็หายไปดื้อๆเลย ไม่เป็นไรปะไป อัพ pickaxe ให้เป็น copper ก่อนนะผู้ชมนะ แป๊บเกมเริ่มน่าสนใจขึ้นเฮ้ยร้านไอติม นั่นเราก็มีไอติมเนาะเป็นเรื่องธรรมดา อัปเกรดอุปกรณ์หน่อยพวก ครับ ขอบคุณฉันจะเริ่มทำสิ่งนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม บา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  ไปหาโรบินนั้นรอให้ช่างตีเหล็กตีเปีย copper ไปชมนะ เมื่อกี้ผมเห็น pickaxe ผมเห็นขวานเหล็กนะแต่เรายังไม่ถึงชั้นเหล็กเนาะตอนเนี้ย ใช่คุยกับ อาบิเกลโรบินอาบิเกลกำลังหาใครสักคนที่นำ copper อ๋อ25โอ้ย quest เสริมเหรอ อากาศก็ชื้นแถมเหนียวด้วยน้ำผึ้งและเกสรทาง ตั้งฤดูแต่คิดก็อยากจะเป็นลมแล้ว อ๋อ น่าจะกลิ่นเกสรแรงหรือเปล่าฤดูร้อนเนี่ย ของขวัญเหรอขอบคุณครับ ให้ สนิทไปสนิทไป ไป โรเบนมึงต้องตื่นแล้วนะ <laughs> มึงต้องตื่นแล้วนะ อย่าบอกว่ายุ้งฉางมันใช้กี่บาทเนี่ยผมมี 3,996 เนี่ย จะพอหรือเปล่าเนี่ย ไม่พอก็หาใหม่ผู้ชมนะ นอกเราจะไปฟาร์มเงินมา โรบินมึงตื่นได้แล้ว What the fuck หายไปไหนวะเนี่ย ช่างแม่งเถอะ <laughs> ช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่ง งั้นผมว่าขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนท่านผู้ชมนะสำหรับเกม Stardew Valley ใคร อยากจะเสพบรรยากาศของจริงไม่ใช่ของจริงหรอกใครอยากเล่นตัวเกมของจริงก็ไปโหลดใน Play Store ได้ท่านผู้ชมนะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมนะก็ผมก็จะไปเล่นนอกรอบมานะแล้วก็ยุ้งฉางเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าของทำ ช่างทำยุ้งฉางเนี่ยไปไหนแล้วไม่รู้งั้นก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผู้ชมนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะตอนนี้ก็จะ600 sub แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ ผมขอตัวลาไปก่อนนะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ